สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่า เขากำลังสิ้นหวังหมดหวัง เพราะกรรมเก่ากำลังเล่นงานเขาอยู่นะส่งผ่านพลังงานของเขาคนนั้นและคุณนะคะ มาที่กองไพ่ของเรานะ มีกองไพ่กองเดียวเท่านั้นนะ เป็นคลิปแรนดอม นึกถึงใบหน้าของเขา นึกถึงเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำไม่ดีกับคุณ คิดไม่ดีกับคุณนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังข้อความกันก่อน ไม่ต้องไปสาปแช่งใคร ไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าว ถึงเวลากรรมจะทำงานเอง การทำตัวบิดศีลธรรม ต่อให้ไหว้พระกรวดน้ำทุกวัน ก็ไม่สามารถที่จะลบล้างกรรมชั่วที่ทำไว้ได้ ท่องเอาไว้นะคะ คนที่มีศีลธรรม ทำอะไรก็เจริญ ตรงกันข้ามกับคนที่ไม่มีศีลธรรม ไม่ว่าจะทำอะไร มันก็ฉิบหาย กรรมกำลังทำงาน ทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรค มีแต่ปัญหา ทำอะไรติดติดขัดขัด ทำอะไรก็ไม่เจริญ ผลของกรรมมันแรงนะ นะคะ ก็ไม่ต้องไปสาปแช่งใครเนาะ เป็นข้อความเป็นหัวข้อที่มาบอกกับเรานะคะ แม้เราจะเป็นฝ่ายที่โดนกระทำ แต่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสาปแช่งให้เขาได้รับเวรกรรมเร็วๆนะ จงอโหสิกรรมให้เร็วไวที่สุด จงปลดปล่อยตัวเองให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรมให้เร็วที่สุดนะคะ มา เรามาเจอกับหัวข้อแรนดอมที่ว่า เขากำลังสิ้นหวังหมดหวัง เพราะกรรมเก่ากำลังเล่นงานเขาอยู่นะคะ ลัคนาราศีของคุณและเขาคนนั้นเรามาดูกัน Water ชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก อคอเรียสราศีกุมชาวธาตุลม พลูโตนะธาตุลม มิถุนตุลกุม เลโอราศีสิงห์ชาวธาตุไฟ แอร์ธาตุลม มิถุนตุลกุม เทรัสราศีพฤษภชาวธาตุดิน เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธนะคะ แล้วก็สกอร์ปิโอราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ ตัวเลขนะคะ หรือว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเลขสอง เลขห้า เลขแปด เลขสิบเอ็ด เลขสิบห้า เลขยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ และยี่สิบห้า นะคะ เราไม่ได้ทำคลิปขึ้นมาเพื่อที่จะสาปแช่งใคร ฉะนั้นนะคะทำมาเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางเนาะ เรามาดูกันนะคะว่า เขาคนนั้นนะคะกำลังสิ้นหวังหมดหวัง เพราะกรรมเก่ากำลังเล่นงานเขาอยู่นะคะ เขาคนนี้และคุณนะคะ เคยมีประเด็นอะไรกัน เขาเคยสร้างเวรสร้างกรรมอะไรไว้กับคุณนะ หรือว่าคนคนนี้ทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายไว้กับคุณนะคะ เรามาดูซิว่า พลังงานของเขามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณนะคะ ถ้าเราถามถึงใครให้นึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ เขาเคยมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับคุณเนาะ คนที่มาฟังคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ พลังงานของเขา ห้าดาบ อิริเวิร์ด นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มักที่จะชอบนะในเรื่องของการ แข่งขันแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันในเรื่องของผลงานการทำงานนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์ใช้อำนาจ นะคะ เอ่อ เรียกว่า ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะนะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่โดนเขา นะคะ อยู่ดีๆเขาก็ อยากจะใช้คำพูดใช้อารมณ์นะมาข่มขู่คุณใช้อำนาจมาข่มขู่คุณ นะในที่ทำงานก็ได้ คนคนนี้อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณได้ หรือว่านะต่างจากคุณเล็กน้อยได้ แล้วเป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยที่จะทำบุญเข้าวัดปฏิบัติฟังธรรมเท่าไหร่นะ อาจจะไม่เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษได้ด้วย หรือว่านะเป็นคนที่แบบเหมือน อ่าอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบไม่ชอบที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการทำบุญตักบาตรเงี้ยไม่ทำไม่เอานะคะ แล้วก็เวลาที่แบบว่าเพื่อนๆมาขอขอรายชื่อนะซองผ้าป่าอะไรเงี้ยก็ปฏิเสธตลอดนะไม่ค่อยที่จะชอบทำบุญ นะคนคนนี้ แล้วก็มักที่จะเหมือนกับว่า คือเป็นคนใช้อารมณ์อะนะคะเหนือเหตุผล ไม่ว่านะตัวคุณหรือว่าคนอื่นๆนะจะมีเหตุผลในเรื่องของการที่โต้แย้งเขากลับไปว่าเออฉันไม่ได้ตั้งใจฉันทำผิดฉันสำนึกผิดแล้วแต่คนคนนี้ก็ไม่ยอมฟัง นะไม่ยอมฟังเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะแล้วเขาเขาก็จะใช้อารมณ์ตัดสินใจเออทำไมเธอถึงจำไม่ได้ล่ะทำไมเธอถึงทำแบบนี้นะเออประมาณเนี้ยนะคือแบบ ใช้อารมณ์ของตัวเองดุด่าว่ากล่าวนะคะในที่ทำงานทำให้ตัวคุณหรือว่าคนอื่นๆน่ะที่ถูกเขาต่อว่าต่อขานน่ะอับอายขายขี้หน้านะคนคนนี้ชอบใช้อำนาจข่มขู่คนอื่น นะคะไม่ค่อยที่จะฟังเหตุผลใครเลย นะแล้วก็รู้สึกว่าน่าที่จะเหมือนถ้าแบบเออ เป็นคนที่อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณแต่ว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคุณหรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงกว่าคุณ นะคะ เอออาจจะทำงานที่หลังคุณได้หรือว่ามาก่อนคุณได้เป็นพลังงานของคนที่แบบเหมือนใช้ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะมาบังคับขู่เข็น นะคะโดยที่แบบว่า ไม่รู้จักเคารพคุณอะนะคะแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า นะแต่เขาก็ไม่เคยเกรงกลัวเลยหรือว่าไม่เคยเกรงใจเลยคนคนนี้นะพลังงานของเขา เรามาดูซิว่าคนคนนี้นะเขาทำกรรมไว้กับคนอื่นบ้างหรือเปล่านะคะ กับคนอื่นล่ะเนาะเราอาจจะไม่เห็นว่าเออเขาอาจจะทำเวรทำกรรมกับคนอื่นอย่างรุนแรงไว้ ส่วนกับตัวคุณหรือว่าเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะใช้อารมณ์นะคะ ใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานข่มขู่คุณเนี่ยนะเขาทำกรรม นะทำเวรทำกรรมกับคนอื่นไว้หรือเปล่านะมาดูซิว่า The Moon นะคะ The Moon เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ เสียใจในสิ่งที่ทำไปนะคะ อาจจะเป็นการกระทำคำพูดอารมณ์ นะคะ แล้วก็แสดงออกไปโดยที่แบบว่า ลืมคิดก็ได้นะ เป็นพลังงานของคนที่แบบระงับยับยั้งอารมณ์ไม่ได้อะนะ แล้วก็เพิ่งมาสำนึกผิดทีหลัง นะคะ เหมือนแสดงออกไปแล้วโมโหเกรี้ยวกราดออกไปแล้วนะคะ แต่เพิ่งมาสำนึกผิดทีหลังเนี่ยก็ได้ น่าที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ เออตบหัวแล้วลูบหลัง เป็นคนที่เหมือนเออดุด่าว่ากล่าวคุณแล้ว หรือว่าดุด่าว่ากล่าวคนอื่นแล้วนะ แล้วค่อยมาพูดดีนะ หรือว่าทำดีทีหลัง แต่รู้สึกว่านะคะ ก็ไม่สำนึกผิดนะ อืม ประมาณนี้นะ มีความที่แบบไม่สำนึกผิด ไม่กลัวด้วย ในสิ่งที่ทำ The Devil in Reverse เอ่อ หลังๆมาเนี่ย เขาเริ่มที่จะ รู้สึกตัวแล้วว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย ทำให้ คนอื่นนะคะ ไม่ชอบขี้หน้าเขา หรือว่าคนคนนี้ นะ มักที่จะใช้ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ บังคับขู่เข็นคนอื่นน่ะ เป็น The Emperor in Reverse นะ แต่ว่าเป็นคนที่เหมือนกับว่าการที่เขาแสดงออกถึงอำนาจ นะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานข่มขู่คนอื่น เพราะว่าอยากจะให้คนอื่นเคารพเขา แต่เจตนาของเขาเนี่ยคือไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยนะ มันอาจจะด้วย ความใจร้อนของเขาด้วยก็ได้ นะคะ อืม ก็รู้สึกว่า เออ ใช้ในเรื่องของอารมณ์เหนือเหตุผลนี่แหละนะคะ ไม่ค่อยจะฟังใครด้วยนะ อืม แม้ว่าคุณหรือว่าคนอื่นๆนะ จะ เออ มีเหตุผลอะไรมาอ้าง มาโต้แย้งนะ เขาก็นะ เชื่อตัวเขาเองซะมากกว่านะ คือแบบว่าคุณไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดหรอก แต่คุณอธิบายบอกว่า เออ เพราะว่าอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ แต่เขาก็ไม่ฟังนะคะ ผิดก็คือผิด คือผิดก็คือต้องยอมรับผิดนะ แล้วก็ไปแก้ไข เดี๋ยวนี้ด้วยนะ อารมณ์นี้นะ แล้วก็ถ้าแบบว่าผิดแล้วก็ทำให้ เออ ผลมันออกมาแย่อย่างเงี้ยนะ ก็ต้องเป็นคุณหรือว่าคนอื่นนะ ไปแก้ไข แม้จะเป็นเวลาที่แบบเหมือนจะเลิกงานแล้วนะคะ ก็ต้องกลับบ้าน นะ แต่ว่าก็ต้องเคลียร์ให้มันเสร็จ ต้องกลับดึกนะ เป็นความรับผิดชอบอะไรเงี้ย เขาจะบังคับเลยนะ เขาจะไม่สนใจว่า เออ เออ เหตุผลนะ มัน มันจะทำให้ตัวคุณเนี่ย เออ กลับบ้านดึกนะ รถติดนะ เออ ประมาณนี้ก็ไม่ฟังนะคะ หรือว่าบ้านไกล อันตรายถ้ากลับบ้านดึกนะ เป็นผู้หญิงกลับบ้านดึกคนเดียวไม่ดีอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะไม่ฟัง เนาะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้ ตอนนี้นะคะเขาเจอสภาวะ เหตุการณ์เรื่องอะไรที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังหมดหวัง สิ้นหวังนะคะ บอกใครไม่ได้ เขาคนนี้นะคะเขากำลังจะเจอสภาวะการ นะเหตุการณ์เรื่องอะไรที่ทำให้เขาหมดหวัง สิ้นหวังนะคะ ใช่กรรมเก่าเขาหรือเปล่า เรื่องราวที่เขาเจอนะคะ ไพ่ The Hierophant in Reverse นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไม่ได้ช่วยเหลือเขาเลยนะ บุญเก่าไม่มีช่วยเหลือ นะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้สร้างบุญใหม่ แล้วก็ไม่ได้สร้างบุญเก่า เป็นคนที่เหมือนกับ ค่อนข้างที่จะไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะ ไม่เชื่อในบาปบุญคุณโทษ ไม่เชื่อในเรื่องของคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่เชื่อในกฎแห่งกรรมนะ สิ่งที่เขาทำไป เขาบอกว่า เออ เขาเชื่อตัวเองเนี่ยแหละนะคะ กรรมก็คือตัวเขาเองนี่แหละนะคะ เออ เขาทำดีนะ เขาทำงานดีเนี่ย เขาก็จะได้ เออ ค่าตอบแทนดีนะ เป็นคนที่แบบมีตำแหน่งหน้าที่การงานเป็นคนที่มั่นใจมากเลยนะ เออ ตำแหน่งการงานสูงใหญ่โตกว่าคุณนี่แหละ นะ มีพลังงานของคนที่เป็นหัวหน้างาน นะคะ ก็รู้สึกว่าคือมั่นใจกับการที่แบบในสิ่งที่เขาทำน่ะ ไม่ว่านะ ผลจะออกมายังไงนะ เขาก็ไม่เชื่ออยู่ดี นะ ในเรื่องของเวรกรรมเนี่ยนะ เขาไม่เชื่อนะ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือว่าคนคนนี้แม้จะรู้ว่า เออ เขาสร้างวัดมาเพื่อให้คนกราบไหว้ นะ มีพระมา สอนพระธรรมนะ ศาสนาอะไรต่างๆ แต่เขาก็รู้นะ เออ ตั้งแต่เด็กนะ อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ พ่อแม่อาจจะไม่ได้บังคับขู่เข็นเคี่ยวเข็นเขาในเรื่องของการที่แบบจะต้องนะประพฤติดีทำดีนะ พ่อแม่บอกให้เขาตั้งใจเรียนนะ โตขึ้นมาเออจะได้ทำงานทำการที่แบบตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงใหญ่โตนะ ไม่ต้องไปซีเรียสในเรื่องของการทำบุญทำทำบาปอะไรนักหนานะคะ เขาเชื่อในเรื่องของผลของการกระทำมากกว่า แต่ไม่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของเวรกรรมสักเท่าไหร่ นะ คนคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่า เออ คือจะไปพูดจะไปบอกนะคะ เขายังไงเขาก็ไม่เชื่อนะ สิ่งที่เขาเจอนะ มันเป็นเหมือนกับว่าเหตุการณ์อนาคตอันใกล้ถ้าเขายังไม่เจอ นะ อาจจะเป็นในเรื่องของครอบครัว นะ อนาคตของครอบครัวนะ อนาคตที่แบบว่า เออ เป็น เป็น เรียกว่าเวรกรรมเก่าอ่ะ ของครอบครัวของคนในครอบครัว ที่อาจจะมีพ่อแม่ของเขา ญาติพี่น้องของเขา ต้นตระกูลของเขา ปู่ย่าตายายของเขา สร้างเวรสร้างกรรมไว้กับคนอื่นนะคะ แล้วเวรกรรมตรงนั้นอาจจะยังชดใช้ไม่หมด แต่นะคะ อาจจะมีการเหมือนกับว่ามีเหตุที่จะต้องตกทอดมาถึงลูกถึงหลานด้วยนะคะ คือมันปฏิเสธไม่ได้อะนะว่าจะไม่รับกรรมตรงนี้ นะ มีในเรื่องของการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น นะคะ ในผลของ เอ่อ การแย่งมรดก นะคะ ทรัพย์สินเงินทองนะด้วยก็ได้ ในธุรกิจการงานที่ทำนะ อาจจะเหมือนกับว่า เอ่อ ครอบครัวทางฝ่ายแม่ของเขานะ หรือว่า พี่ป้าน้าอาเนี่ยนะคะของเขามีการแย่งทรัพย์สินมรดก มีการคดโกงในเรื่องของธุรกิจนะบางอย่าง ที่ร่วมหุ้นลงทุนกันนะเป็นของครอบครัว นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโกงเขา แล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะไปจัดการบริหารได้ เขาอาจจะไม่รู้นะในเรื่องของข้อประชุมนะข้อตกลงนะคะที่แบบมีการประชุมไว้กับพ่อกับแม่ของเขา นะซึ่งนะไม่มีในเรื่องของความเมตตาอะไรเลยอะนะเป็นการคดโกงของพี่ป้าน้าอานะอาจจะเป็นพ่อเอ่ออาจจะเป็นน้องของพ่อน้องของแม่พี่ของพ่อพี่ของแม่ก็ได้ ของแม่เขาอะนะคะ ที่มีการคดโกงในเรื่องของธุรกิจผลประโยชน์กันนะคะแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้ นะตอนนี้เวลานี้เขาน่าที่จะมีการที่แบบเหมือนเคยเคลียร์หรือว่าเคยเข้าไปบริหารจัดการธุรกิจเหล่านี้แล้วนะ นะแต่ว่าคือแบบเหมือนช่วงหลังๆอ่ะคือเป็นการที่เหมือนเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจ คนในครอบครัวจนเกินไปนะสุดท้ายแล้วก็โดนฮุบเอานะหุ้นส่วนต่างๆที่เป็นของเขาของแม่เขาไปจนหมด นะคะจนแบบอาจจะไม่เหลืออะไรเลยนะตอนนี้เวลานี้นะตอนแรกก็เหมือนธุรกิจนะคะมันไปได้ดีนั่นแหละในช่วงแรกๆแต่พอหลังๆมาเนี่ยเป็นการที่แบบตัวเขาหรือว่าแม่ของเขาเนี่ยเหมือนไว้ใจนะคะเหมือนไว้ใจให้พี่ป้าน้าอานะคนในครอบครัวดูแล แล้วก็เขาก็จัดการนะเซ็น แล้วก็ฮุบเอาหุ้นส่วนนะของคนในครอบครัวของเขาจนหมดแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเขาจัดการไม่ได้อีกแล้วเขาไม่เหลืออะไรแล้ว นะอาจจะเป็นเหมือนบุคคลที่แบบไม่ได้มีหุ้นส่วน อยู่ในนะสัญญาตรงนั้นแล้วนะรู้สึกว่าโดนโกงเกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะคะที่ทำร่วมกันกับคนในครอบครัวด้วย นะตอนนี้รู้สึกว่าสภาวะของเขาน่าที่จะต่อสู้อะไรไม่ได้อะคือกฎหมายก็ช่วยไม่ได้ทนายความดีๆก็ ช่วยไม่ได้นะคะสิ่งที่เขาเคยมีอยู่ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง นะคะมันหมดไปมันพังพินาศหมดโดนโกงหมดโดนคนในครอบครัวโกงหมด นะคะเอออาจจะเป็น เออทรัพย์สินเงินทองฝ่ายทางพ่อทางแม่เขาเนี่ยแหละนะรู้สึกว่าเนี่ยล้มละลายหมดเลยนะไม่เหลืออะไรเลยในธุรกิจการงานความรู้ความสามารถของเขาความเก่งความฉลาดของเขาก็ไม่สามารถที่จะยื้อสมบัตินะคะหรือว่าไม่สามารถจะยื้อธุรกิจการงานของเขาไว้ได้หุ้นส่วนของเขาไว้ได้นะคะตัวของเขาสิ้นหวังอ่ะตัวของเขาต่อสู้ไม่ได้แล้วนะครอบครัวพังทลาย นะคะไม่มีความที่แบบว่าสมัครสามัคคีในเรื่องของครอบครัวเลยอาจจะเป็นการแข่งแย่งทรัพย์สินเงินทองที่ดินนะคะ The Tower เนี่ยเกิดขึ้นแล้วคือมันมีเหตุการณ์เรื่องของการที่แบบขออลุ่มอล่วยขอแบ่ง นะทรัพย์สินเงินทอง แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้นะคะ เหมือนโดนโกงแบบโกงไม่เหลืออะไรเลยอะนะ เออโดนคนในครอบครัวนี่แหละโกงนะคะ เขาพยายามสุดฤทธิ์นะ เขาแข่งขัน เขาพยายามที่จะต่อสู้ หาทนายความมาต่อสู้นะคะ มาต่อสู้คดีความต่างๆนะคะ มันเป็นเหมือนกับว่าเออตัวเขาเป็นเป็นเด็กด้วยนะคะ อาจจะไม่รู้ภาษีภาษาไม่รู้กฎหมาย หรือว่าทนายความเก่งๆ หรือว่าพวกหุ้นส่วนต่างๆเนี่ยคือเป็นเครือญาติเขาหมด นะคะ แล้วเขาร่วมมือกันนะคะ เออโกงเนี่ย คือเขาเป็นคนที่แบบเออเหลือตัวคนเดียว เหลือแม่คนเดียวนะที่จะต้องดูแล แล้วก็ไม่สามารถจะยื้อไว้ได้อะนะ คนอื่นร่วมกันโกงเขาหมดเลยอะนะ แล้วเขาก็ไม่เหลืออะไรเลย ณ ตอนนี้เวลานี้นะคะ รู้สึกว่าตัวเขากำลังสิ้นหวัง นะ อาจจะเหลือเพียงบ้าน นะคะ ธุรกิจการงานเนี่ยอาจจะโดนโกงไปหมดแล้ว แล้วก็นะตัวเขาต้องผันตัวมาเป็นลูกจ้าง นะ มาเป็นพนักงานบริษัทนะ ก็อาจจะมีความที่แบบเหมือนไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใคร นะคะ เออ แทนที่จะไปบริหารธุรกิจการงานที่บริษัทของตัวเอง เหตุการณ์นี้อาจจะเกิดก่อนที่เขาจะมาทำงานที่นี่ด้วยซ้ำ นะคะ เพราะว่าเขาโดนนะ โดนหักหลัง นะ โดน โดนคดโกง โดน โดนคนในครอบครัวคดโกงนะคะ ฝ่ายพ่อฝ่ายแม่เขาเนี่ยแหละคดโกง แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ สิบดาบ เจ็ดดาบ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ต่อสู้ก็ไม่ได้แล้วนะคะ หาทนายความดีๆ มาสู้ก็ไม่ได้แล้ว เขาต้องอดทน เขาต้องนะ สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ เขาต้องเริ่มต้นใหม่ นะคะ เขาต้องเหมือนกับว่า เออ มาเป็นลูกจ้างใหม่ นะ สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่เนี่ย เออ ผันตัวมาเป็นลูกจ้าง ผันตัวมาเป็นลูกน้องเขา นะ เขาก็มีความรู้มีความสามารถนั่นแหละ เหมือน เหมือน จริงๆแล้วชีวิตของเขาน่าสงสารนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้วอ่ะ มีความรู้มีความสามารถน่าจะประสบความสำเร็จ นะ เพื่อนพ้องนะ พี่น้องที่เคยรักกัน นะ เคยสมัครสามัคคีกัน เคยช่วยเหลือเขา พอเหมือนกับว่าโดนซื้อตัวนะคะ โดนเหมือนกับคนในครอบครัวของเขาเนี่ยนะ เอ่อ เรียกว่าเครือญาติของเขาซื้อตัวไปแล้วเนี่ย เขาก็ไม่เหลือใครเลยนะ ทุกคนทิ้งเขาไว้ให้ต่อสู้เพียงลำพังนะคะ เขาเครียดมากนะ เป็นคนที่แบบว่าอารมณ์เกรี้ยวกราดแล้วก็เครียดนะ จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนนิสัยดีแหละนะคะ เป็นคนจิตใจดีนั่นแหละ ถ้าแบบเขาเป็นผู้ชายนะ เขาก็จะเป็นเหมือนคนที่แบบอายุไม่มากนักนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะเหมือนกับว่า ประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของการที่แบบโดนคนอื่นโกง แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบไม่ไว้ใจใครนะ หรือว่าอารมณ์เกรี้ยวกราดใส่คนอื่นเนี่ยนะ ก็เหมือนกับว่า เออ เรียกว่าคนที่เหมือนกับ ตายทั้งเป็นอยู่แล้ว นะคะ รู้สึกว่าชีวิตของเขาน่าสงสารนะ คนคนนี้ก่อนที่เขาจะมาเจอคุณ ก่อนที่เขาจะมาทำงานที่นี่นะคะ เออ ชีวิตของเขาล้มเหลวมาก่อน หมดหวังมาก่อน ฉะนั้นนะ ถ้าคุณเจอคนคนนี้ที่แบบเขาอารมณ์เกรี้ยวกราดอย่างเงี้ย รู้สึกว่า ถ้าแบบว่าไม่ใช่อดีตนะ ที่เขาเจอปัญหาแบบนี้ ที่ถูกคดโกงนะ หมดหวัง สิ้นหวังนะ สิ้นเนื้อประดาตัว หรือว่าถูกคนในครอบครัวเอารัดเอาเปรียบ แล้วก็ โกงสมบัติอะไรเงี้ยนะ คนคนนี้ก็จะเจอเหตุการณ์นี้หลังจากที่เขา นะคะ เอ่อ ทำงานอยู่ที่นี่เมื่อเจอกับคุณ หรือว่า เอ่อ อยู่ทำงานที่นี่มาตั้งนานแล้วนะ แต่เขาจะมาเจอเหตุการณ์นี้ภายหลังนะคะ ก็ขอให้เหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยต้องเหมือนประคับประคองอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกแล้วก็เมตตาแล้วก็สงสารเขา เขายังมีกรรมเก่าที่เขาจะต้องนะชดใช้อยู่ ฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเรามาเจอกันนะคะ ไม่ ไม่ควรที่จะสร้างเวรสร้างกรรมต่อกัน เนาะ ต้องให้อภัยกัน นะคะ ก็มันมีเหตุปัจจัยมาในรูปแบบนี้ ฉะนั้นอย่าไปสาปแช่งใคร หรือว่านะ ถึงเวลาเนี่ยนะ กรรมมันก็จะทำงานของมันเอง นะ ใครทำกรรมอะไรไว้ก็ได้รับผลกรรมตรงนั้นนะคะ เรามาดูซิว่าแล้วชีวิตของคุณ เมื่อเจอคนแบบนี้นะ เราควรที่จะ เอ่อ ใช้ชีวิตยังไงนะคะ ระงับอารมณ์ความรู้สึกของเรายังไงเนาะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะ คนที่มาเจอคลิปแรนดอมคลิปนี้นะ เมื่อคุณไปเจอบุคคลแบบนี้นะคะ สภาวะอารมณ์แบบนี้ หกถ้วยอิลิเวิร์ดนะคะ หกถ้วยกับหัว สี่ถ้วย คุณนะไม่ต้องไปสาปแช่งเขา คุณจงมอบความรักความเมตตาให้กับเขา เหตุนี้มันจะเกิดขึ้นนะคะ จงนะคะ ให้ความสงสาร ให้ความรักเขา เอ็นดูใส่ใจเขานะ แล้วก็ไม่ต้องไปสาปแช่งเขา ไม่ต้องไปตัดสินเขา เพียงแค่เรารู้จักเขาเพียงแค่ผิวเผินนะคะ คือเราไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุเลยว่า คนคนนี้อยู่ดีๆ ทำไมอารมณ์โมโหเกรี้ยวโกรธนะคะ โมโหร้าย เพราะว่าเนี่ยนะ เขานะอาจจะมีสภาวะของจิตใจที่แบบ แย่มานะคะ แต่ว่าคือมันก็เป็นเหมือนกับว่า เอ่อ การควบคุมอารมณ์ของเขานั่นแหละนะ แต่ว่า เออ ถ้าแบบว่าเราไม่สามารถจะทำอะไรได้อะ เราต้องพยายามที่จะระงับยับยั้งชั่งใจตัวเอง ไม่ให้โกรธ ไม่ให้เกลียดเขา ไม่ให้อาฆาตเขา นะคะ อย่าไปพัวพัน อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมผูกพันกับเขา นะคะ อืม ประมาณนี้แหละเนาะ ก็เป็นเรื่องของผลกรรมของคนอื่น ซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณเลยนะคะ แต่ว่าเอ่อสาเหตุของการที่เขาอารมณ์เกรี้ยวกราดนะ โมโหร้ายเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะนะคนที่เขาเจอในเรื่องของเวรกรรมมาก่อนนะ ทำให้จิตใจเขาย่ำแย่อยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นเราก็อย่าไปเป็น เอ่อ คนที่ไปสร้างเวรสร้างกรรมพัวพันกับเขาเนาะ ก็อยู่ห่างๆเขาไว้ แล้วก็ระงับสติอารมณ์นะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ